สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ดูเหมือนจะบริสุทธิ์และให้ความสุข นั่นคือน้ำตาลครับ ใครๆก็ชอบความหวาน แต่รู้ไหมครับว่า เบื้องหลังของความหวานที่โลกบริโภคอยู่นั้น เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันขมขื่นที่เกี่ยวพันกับการค้าทาสและการแผ่ขยายอำนาจของจักรวรรดินิยมทั่วโลก น้ำตาลไม่ได้เป็นแค่เครื่องปรุง แต่มันคือสินค้าโภคภัณฑ์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดอย่างหนึ่ง ในยุคสมัยใหม่ ความต้องการน้ำตาลของชาวยุโรปที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ การย้ายถิ่นฐานครั้งใหญ่ และการกดขี่มนุษย์ในรูปแบบที่โหดร้ายที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกการเดินทางของน้ำตาล จากพืชที่ปลูกในเอเชีย สู่การเป็นทองคำขาวในยุโรป วิเคราะห์ว่า อุตสาหกรรมน้ำตาลได้ขับเคลื่อนการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้อย่างไร และน้ำตาลมีบทบาทอย่างไร ในการสร้างความมั่งคั่ง และอำนาจให้กับจักรวรรดินิยมตะวันตกครับ ต้นกำเนิดของอ้อยอยู่ที่เอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอินเดีย แต่กว่าจะมาเป็นที่รู้จักในยุโรป ต้องใช้เวลานานนับพันปี ในยุคแรกเริ่ม น้ำตาลถูกมองว่าเป็นเครื่องเทศหายาก และสินค้าฟุ่มเฟือยที่มีราคาแพงมาก มันถูกนำเข้าสู่ยุโรปโดยชาวอาหรับ ในช่วงยุคกลาง และมีเพียงชนชั้นสูง และราชวงศ์เท่านั้นที่สามารถลิ้มรสได้ เมื่อชาวยุโรปเริ่มมีรสนิยมในเครื่องดื่ม และอาหารที่มีรสหวานมากขึ้น เช่นชา กาแฟ โกโก้ และขนมอบต่างๆ ในช่วงศตวรรษที่ 17 ความต้องการน้ำตาลก็พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทำให้น้ำตาลกลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามหาศาล เปรียบเสมือนทองคำขาว เพื่อตอบสนองความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ ชาติตะวันตกจึงต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการผลิตอ้อยในปริมาณมาก นั่นคือ พื้นที่แถบทะเลแคริบเบียนและอเมริกาใต้ ชาติต่างๆ เช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส และสเปน ได้เข้ายึดครองเกาะต่างๆ ในทะเลแคริบเบียน เช่นจาไมกา บาเบดอส และเฮติ และสร้างไร่อ้อยขนาดใหญ่ การปลูกอ้อยและแปรรูปอ้อย เป็นงานที่ต้องใช้แรงงานจำนวนมาก และความเข้มงวดสูง การปลูกอ้อยในเขตร้อนเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อยและใช้เวลานาน อัตราการเสียชีวิตของแรงงานในไร่อ้อยสูงมาก แรงงานท้องถิ่นไม่เพียงพอ และมักจะล้มป่วยหรือหนีไป ชาวยุโรปจึงหันไปพึ่งพาระบบทาส ความต้องการน้ำตาลคือแรงผลักดันหลัก ที่นำไปสู่การค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก การค้าทาสเชื่อมโยงสามทวีปเข้าด้วยกันในวงจรที่โหดร้าย ยุโรปส่งสินค้าแปรรูปเช่นปืน ผ้า ไปแอฟริกา แอฟริกาส่งทาสนับล้านคนข้ามมหาสมุทรไปยังอเมริกา แคริบเบียน อเมริกาและแคริบเบียน ส่งน้ำตาล ยาสูบ และฝ้ายกลับไปยุโรป ทาสชาวแอฟริกันที่ถูกนำมาทำงานในไร่อ้อย ต้องเผชิญกับสภาพชีวิตที่ไร้มนุษยธรรม พวกเขาทำงานหนักภายใต้แสงแดดร้อนจัด ถูกเฆี่ยนตี และมีอายุขัยสั้นมาก อุตสาหกรรมน้ำตาลจึงเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้าย และการกดขี่อย่างแท้จริง กำไรมหาศาลจากน้ำตาล ได้ถูกนำไปใช้ในการลงทุนในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ของยุโรป เช่น การธนาคารและการประกันภัย ทำให้ชาติตะวันตกสะสมความมั่งคั่ง และอำนาจที่ใช้ในการสร้างจักรวรรดิของตนเอง ประวัติศาสตร์ของน้ำตาลสอนให้เราเห็นถึงต้นทุนที่แท้จริงของความหรูหรา ความหวานที่เราบริโภคในทุกวันนี้ มีรากเหง้ามาจากการกดขี่ชนชาติ และการทำลายชีวิตของผู้คนนับล้านในแอฟริกาและหมู่เกาะแคริบเบียน แม้การค้าทาสจะถูกยกเลิกไปแล้ว แต่มรดกของมันยังคงอยู่ ทั้งในรูปแบบของความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ และปัญหาทางเชื้อชาติในประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมน้ำตาล ความเข้าใจประวัติศาสตร์อันขมขื่นของน้ำตาลจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างการบริโภคของเรา กับพลวัตของอำนาจโลกในอดีตสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแง่คิดดีๆ และฉุกคิดถึงเบื้องหลังของอาหารที่เราบริโภคกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ